สวัสดีครับ วันนี้เรามาชวนคุยเจาะลึกเรื่องเอ่อ Alphabet กันหน่อยครับ ที่เราคุ้นๆกันก็คือหุ้น GOOGL เนาะคือมันไม่ใช่แค่ Google Search ที่เราใช้กันทุกวันนะครับ แต่มันเป็นอาณาจักรธุรกิจที่ใหญ่มากจริง ๆ อยู่เบื้องหลังบริการดิจิทัล เอ ไอ เยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ ภาพใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้อ้างอิงมาจากข้อเขียนอาณาจักร Alphabet เครื่องจักรเงินสดและความผูกขาดนะครับ เป้าหมายก็คือมาดูกันว่าเขาทำเงินยังไงยิ่งใหญ่แค่ไหน แล้วเอ่ออนาคตจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ ถ้าจะให้เข้าใจว่าเขาทำเงินจากอะไรเป็นหลักๆ เนี่ยนะคะ มันมีอยู่ สี่ ส่วนใหญ่ ๆ ค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ เริ่มจากส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เสาหลักจริง ๆ เลยคือ Google Ads ค่ะ อันนี้ทำรายได้แบบประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้โห เกิน สาม ใน สี่ เลย
ใช่ค่ะ ก็มาจาก Search ที่เราใช้ใช้กันเนี่ยแหละค่ะ YouTube Ads ด้วย แล้วก็พวกโฆษณาบนเว็บ Partner ที่ผ่าน AdSense แล้วก็ Google Network อื่น ๆ จุดเด่นมาก ๆ คือกำไรมันสูงค่ะ พอระบบมันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ต้นทุนเพิ่มแต่ละทีมันนิดเดียวจริง ๆ เออเรียกว่าเป็นเครื่องจักรทำเงินชั้นดีเลยค่ะ
อืม การที่รายได้ส่วนใหญ่มาจากโฆษณา แถมกำไรดีมากๆ แบบนี้ มันก็เป็นจุดที่ทำให้หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกจับตามองด้วยหรือเปล่าคะเรื่องการแข่งขันอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นสำคัญเลย ความที่เขาแข็งแกร่ง แล้วก็ส่วนแบ่งตลาดโฆษณาดิจิตอลมันเยอะมาก นี่แหละค่ะ คือจุดที่ทำให้เกิดคำถามเรื่องผูกขาด มีการตรวจสอบเข้มข้นเลยในหลาย ๆ ประเทศ ถัดมานะคะเสาที่ สอง ก็คือ Google Cloud อันนี้ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ Cloud นี้รวมอะไรบ้างครับ
ก็รวมทั้งพวกโครงสร้างพื้นฐานอย่าง จี ซี พี แล้วก็พวกโปรแกรมทำงานอย่าง Workspace ค่ะ ส่วนนี้กำลังโตเร็วมาก ๆ เลยนะ โดยเฉพาะลูกค้ากลุ่ม เอ ไอ Data Machine Learning นะคะ
ผมเห็นข่าวว่า Cloud เนี่ยเอ่อเพิ่งจะเริ่มทำกำไรได้ไม่นานนี้เองใช่ไหมครับ ทั้งที่เจ้าอื่นอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Azure เขากำไรมาสักพักแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลย Google Cloud เนี่ยขาดทุนมาตลอดเลยนะคะ เพิ่งจะพลิกมามีกำไรครั้งแรกก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ ถึงจะยังตาม เอ ดับเบิลยู เอส กับ Azure เรื่องส่วนแบ่งตลาดนะคะ แต่ว่าการเติบโตที่สูงแล้วก็การที่เขาเน้นลูกค้า เอ ไอ Data ซึ่งตลาดมันกำลังบูมเนี่ย ก็ทำให้แนวโน้มค่อนข้างดีค่ะ แต่แน่นอนการแข่งขันก็ยังดุเดือด ต้องดูกันยาวๆค่ะ ว่าจะรักษาโมเมนตัมเพิ่มกำไรได้แค่ไหน ส่วนเสาที่ สาม ก็คือ YouTube Subscriptions ค่ะ พวกบริการเสียเงินต่างๆ
อ๋อ พวก Premium Music อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ Premium Music มีทีวีด้วย อันนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เหมือนเป็นทีวียุคใหม่ไปแล้วนะคะ มีทั้งคนดูฟรี ซึ่งเขาก็ได้รายได้โฆษณาไป แล้วก็คนจ่ายเงินสมัครสมาชิก
ครับผม แล้วส่วนสุดท้ายล่ะครับ
ส่วนสุดท้ายประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นกลุ่ม other bets แล้วก็รายได้อื่น ๆ รวม ๆ กัน
Other bets.
ค่ะ ก็พวกธุรกิจฮาร์ดแวร์ เช่นมือถือ Pixel อุปกรณ์ Smart Home Nest แล้วก็มีรายได้จากค่าธรรมเนียมบน Google Play Store ด้วยค่ะ
อ๋อ จริงด้วย การที่ Google เป็นเจ้าของ Android ที่ครองตลาดมือถือส่วนใหญ่ของโลกเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะ Play Store ก็คงเป็นแหล่งรายได้สำคัญเหมือนกัน เพราะแอปเกมส่วนใหญ่ก็ต้องผ่านทางนี้
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นเป็นอีกจุดแข็งของ Ecosystem เขาเลย ทำให้มีรายได้จากนักพัฒนาเรื่อยๆ ค่ะ
พอพูดถึง Ecosystem ความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้ คำถามที่ตามมาก็คือเอ่อขนาดของอำนาจ หรือบางทีอาจจะเรียกว่าการผูกขาดของ Google เนี่ย มันระดับไหนกันแน่ครับ
ถ้าเราไปดูข้อมูลในแต่ละบริการนะคะ จะเห็นภาพชัดมาก Search Engine นี่คือแทบไม่ต้องพูดถึงเลย ครองส่วนแบ่งเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลก
ครับ
YouTube ก็แทบไม่มีคู่แข่งจริง ๆ ในระดับโลกเลยนะคะ ทั้งในแง่คนดูหรือเครื่องมือสำหรับครีเอเตอร์
อืม จริงครับ
ระบบปฏิบัติการ Android ก็อันดับหนึ่งบนมือถือ Google Maps นี่กลายเป็นมาตรฐานไปแล้ว ฝังอยู่ในแทบทุกเว็บทุกแอป
ใช่เลย ใช้กันตลอด
อย่าง Gmail Drive Docs Calendar ที่คนใช้กันทั่วโลกอีก ทั้งหมดนี้เลยค่ะทำให้ Google เข้าถึงข้อมูลมหาศาลมาก ๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เอาไปพัฒนา เอ ไอ อย่าง Gemini ให้เก่งขึ้นนะคะ แต่มันสร้างกำแพงที่สูงมาก จนคู่แข่งหน้าใหม่ ๆ เนี่ยเอ่อแทบไม่มีทางเข้ามาสู้ได้เลยในตลาดหลัก ๆ ของเขา
ฟังดูเหมือนบริการของ Google มันฝังอยู่ในชีวิตประจำวันเราไปแล้วจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรในโลกดิจิตอลนี่แทบจะเลี่ยงไม่ได้เลย
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ ปัจจัยอะไรที่จะขับเคลื่อน GOOGL ต่อไป
อืม ปัจจัยขับเคลื่อนนะคะ อย่างแรกเลยโครงสร้างรายได้จาก Ads เนี่ย มันยังแข็งแกร่ง แล้วก็กำไรดีมากอยู่ค่ะ ธุรกิจ Search Ads เนี่ย ปกติมันจะโตตามเศรษฐกิจโลกอยู่แล้ว บวกกับความสามารถในการใช้ข้อมูล Real Time ทำให้โฆษณาแม่นยำขึ้นไปอีก
ครับ
สอง ก็คือ Cloud กับ เอ ไอ ค่ะ อันนี้เป็นเหมือน S curve หรือแหล่งเติบโตใหม่ที่ชัดเจน จี ซี พี ก็เริ่มทำกำไรแล้ว เอ ไอ อย่าง Gemini ก็กำลังถูกเอาไปรวมกับบริการอื่น ๆ มากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ
แล้วเรื่องสถานะทางการเงินล่ะครับ ที่ว่าแข็งแกร่งมาก มีเงินสดเยอะ อันนี้มันช่วยยังไงบ้างครับ ในสถานการณ์ปัจจุบัน หรือมองไปข้างหน้า
อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ Google มีกระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow เนี่ย ปีหนึ่งเกิน เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีเงินสดในมืออีกเป็นแสนล้านดอลลาร์
โห เยอะมาก
ค่ะ เงินทุนมหาศาลขนาดนี้ทำให้เขามีความยืดหยุ่นสูงมากค่ะ จะลงทุนหนัก ๆ ใน อาร์ แอนด์ ดี โดยเฉพาะ เอ ไอ ที่แข่งกันดุเดือดเนี่ยก็ทำได้สบาย จะซื้อกิจการใหม่ ๆ ก็ได้ หรือแม้แต่ใช้จ่ายค่าปรับ ถ้ามีประเด็นกฎระเบียบอะไรขึ้นมา แล้วก็ยังใช้ซื้อหุ้นคืนอย่างต่อเนื่องได้อีกเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นค่ะ สุดท้ายก็คือการที่เขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสำคัญสำคัญทั้ง โอ เอส มือถือ Android แผนที่ แล้วก็ Search Engine เนี่ย มันทำให้ Google ยังคงเป็นเหมือนประตูหลักสู่โลกอินเทอร์เน็ตอยู่ดีค่ะ แม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นมาก็ตาม
สรุปแล้วจุดที่ทำให้ Google อย่างน่าจับตาก็คือ หนึ่ง. ธุรกิจ Search ที่ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม เป็นป้อมปราการทำเงิน สอง. YouTube ที่เป็นสื่อหลักของโลกไปแล้ว สาม. Ecosystem ที่เหนียวแน่นมาก ผู้ใช้เปลี่ยนยาก สี่. โอกาสโตจากคลาวด์และ เอ ไอ และ ห้า. ฐานะการเงินที่แข็งแกร่งสุดๆ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์
ใช่ค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบนะคะ ดิฉันคิดว่า Google เนี่ยคล้ายๆ กับเป็นระบบหายใจของอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ
ระบบหายใจ
ค่ะ คือไม่ว่าใครจะสร้างสรรค์อะไร จะทำธุรกิจ หรือจะใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์เนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่เกี่ยวข้องกับบริการของ Google ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะ
อืม เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ในเมื่อเราต้องพึ่งระบบหายใจนี้มากขนาดนี้เนี่ย อะไรคือความเสี่ยงหรืออะไรจะเกิดขึ้น ถ้าระบบนี้ต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นทั่วโลก หรืออาจจะเป็นคลื่นลูกใหม่ของเทคโนโลยี เอ ไอ ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าเดิมๆไปเลย อันนี้คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ